แล้วแต่เลย
อ่ะ
ขึ้นเดือนแล้ว
28 29
แปดมั้ง
9มั้ง
ไม่รู้อ่ะอาไปเรียนทุกวันอาจำไม่ได้
กูประสาทเสียอยู่กับเด็กนักเรียนสมองหลวมหมดเลย
แบบนี้ใช่ไหม
เอาหอยทอดธรรมดา
ค่ะ
ทานนี่ค่ะ
ค่ะ
สองครับ
จาน ฮะ
สองเลย
จ้ะนะคะ
หอยทอดพิเศษ
จ้ะ
ธรรมดาสองพิเศษหนึ่ง
ลงที่อกที่หน้ากระทะใหญ่เนี่ย
หืม
กระทะก็เยอะ
โอ้ เปียเลย
ที่ไม่ได้ผัดจะนั่งนี่เลยนั่งเสาเลย
มาตั้งนานแล้วเมื่อกี้เนี่ย
มันแล้วแต่จังหวะ
ใช่ใช่มันแล้วแต่จังหวะ
จานเย็นนะพี่เปียนะ
อีกหลายจานเดี๋ยวก่อน
ไปกล่องนะ
อืม
หอยนิ่มนะ
เอาหอยนี่นะ
ได้ค่ะ
โค้กสามแก้ว
เราจะเดินปิดกล้องก่อนไหม ขอพี่เดินที
แม่ง อย่าด่าสิ
ตกใจ
ออกอยู่เนี่ย อย่าเพิ่งพูดสิ
อย่าเพิ่งพูดสิ
เออหอยทอดป้าแอ๊ดขายดีเว้ยวันนี้ลูกค้าเต็มเลย เดี๋ยววันนี้ลูกค้ารอหอยทอดกันนี่ เต็มเลย นี่ตุ๋ยไม่นั่งคิดถึงยายแอดแล้วนะเนี่ยฮะ
แกน่ะอยากมาจะตาย
เออ
คนเดินบนเมื่อวานนี่อยากจะมา
อืม
แต่ดีขึ้นยัง
มา
แต่ดีขึ้นแล้ว
ดี
เรื่องไปต่อโต๊ะให้เขาเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต่อเขาหน่อย
พรุ่งนี้อีกแล้ว เธอพูดมากี่พรุ่งนี้แล้วก็ไม่รู้
บอกเขาไม่มาก็จะต่อ
เออต่อทำไมอะเนาะ
ไม้ก็มีอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เนี่ยเมื่อวานก็เดินมาแล้วต่ออีกหน่อยไม่เป็นไร
แม่ว้าวุ่นนึกอะไรเนี่ยแม่ของคุณเนี่ย
อันนี้ของใครใส่กล่อง
ค่ะของอ้วนนะคะ
อ๋อ ของผมนะ โอเค มาอีกแล้วหอยทอดมาอีกแล้วป้า
หอยทอดทะเล ผัดไทยก็มีค่ะ
ผัดไทยทะเลได้ไหม
ได้ค่ะ
ผัดไทยทะเลพิเศษไข่
จ้ะ
หอยทอดครับ
แม่มาน้ำขวด3 ขวดด้วย
หอยทอดจานนึงจ้ะ
จ้ะ
แกระวังไว้เดี๋ยวหนูใส่ให้เดี๋ยวหนูทำให้
โอ้ยทอดกี่จานแล้ววะเนี่ยสาม
เดี๋ยวหนูทำให้
สี่ผัดไทยทะเล ซอสยังไม่ได้ใส่เลย
ไหนไม่รู้
ขวดเอาซอส
อะไร